อันดับแรกเลยสิ่งแรกเลยที่จะต้องพูดก่อนเลยนะคะอันดับแรกเลยนะ สิ่งที่หนึ่งเนี่ย คือจริงๆแล้วอะ ตั้งแต่ต้นปีมามันเข้ามาแทบทุกงวดเลย ไม่มีปัญหาเลยมามีปัญหาตอนที่เป็น ตอนที่เป็นเลข ธูปปู่เมื่อประมาณสองงวดที่ผ่านมา งวดหรือสองงวดที่ผ่านมานะคะงวดสองงวด ล่าสุดเนี่ย ที่มีปัญหาสุดๆเลยเพราะว่าก่อนหน้านั้นทุกคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เลขเข้าก็อวยยศกันตามปกตินะคะ แต่พอซื้อไม่ได้ไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้ในสิ่งที่ ที่ ที่แบบ ไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการก็ เกิดกระแส ขึ้นมานะคะซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะคนอยู่ตรงนี้ก็จะต้องต้องโดนอยู่แล้วนะคะ หนึ่งจะ พูดให้ฟังว่า หนูเอาครีมทาผิวให้หน่อยดิ ดูเท้าดิ ทาเท้าให้หน่อย เอ้า ป๊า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  เอาเซรั่มมันนั้นก็ได้อีขวดสีน้ำตาลอะ
อีขวดสีน้ำตาล
เนี่ยเออเออใช่ ทาให้หน่อยที มันไม่ไหวแล้ว เออใช่ใช่เจ็ดสองเจ็ดงวดเจ็ดสองเจ็ด เจ็ดสองเจ็ดน่ะเป็นอะไรที่ทำให้ อาจจะอาจจะแบบ ก็ก็คนก็ยังคนก็ยังแบบยังไม่ได้ออกมาดราม่าอะไรนะคะจนกระทั่งว่าสองงวดล่าสุดเนี่ยเป็นเป็นเป็นรอบที่มีกระแส วิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมา ซึ่งหนึ่งก็อยากจะมา อธิบายแล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะจะเป็นการพูดแบบ ในมุมของหนึ่งแล้วก็ในมุมของทุกคนด้วย มีนะคะผู้ใหญ่นะคะ มาคุยกับหนึ่งมีผู้ใหญ่ ที่ที่หนึ่งเคารพนับถือมาคุยกับหนึ่ง ในงวดที่ผ่านมาว่า คือ อันนี้ต้องขออนุญาตพูดก่อนนะคะว่าขออนุญาตพูดตามตามตรงก่อนนะว่า หนึ่งไม่ได้สนับสนุนให้คนไปซื้อหวยใต้ดินนะคะเลขที่หนึ่งให้เนี่ยก็คือให้เอาไปซื้อลอตเตอรี่ แต่ หนึ่งจะบอกก่อนว่า มี คือคุณต้องรับให้ได้ในความจริงที่หนึ่งจะพูดนี้นะคะ ว่าไอ้หวยใต้ดินเนี่ยมันอยู่คู่คนไทยมานานมากเขาเล่นกันมาแบบ โอ้โหสมัยไหนแล้ว แต่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่มันมันผิดกฎหมาย แต่คนก็แบบถ้าจะจับคนเล่นเนี่ยคือ คุกก็ไม่พอขังค่ะ มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ ที่ที่เป็นคน เล่นที่มีคนเล่น หนึ่งก็เลยจะบอกว่ามีผู้ใหญ่บอกหนึ่งมานะคะ คือการตัดสินใจของหนึ่งอ่ะหนึ่งขอบอกก่อนว่าถ้ามันไม่ถูกใจใคร หนึ่งขอโทษ แต่หนึ่งทำได้ที่สุดเท่านี้หนึ่งทำได้ที่สุดแค่นี้หนึ่งทำได้ที่สุดตรงนี้เพราะ ตัวหนูเองหนึ่งก็ต้อง support ลูกค้าหนึ่งด้วย อันดับแรกข้อแรกที่หนึ่งจะพูดเลยนะคะก็คือ ข้อที่หนึ่ง หนึ่งจะยังให้แนวทางเหมือนเดิม ข้อที่หนึ่งนะคะหนึ่งจะยังให้แนวทางเหมือนเดิม แต่แนวทางที่หนึ่งให้ในรอบนี้นะคะในรอบนี้ที่หนึ่งจะให้แนวทางเนี่ยหนึ่งจะให้เป็นเลขสองตัวหางเดียว ไม่มีเพิ่มเติม ข้อที่สอง หนึ่งจะหยุดการจุดธูปหนึ่งงวดคืองวดนี้หนึ่งจะหยุดจุดธูปหนึ่งงวด สาเหตุของการหยุดจุดธูปหนึ่งขออนุญาตแจ้ง คือหนึ่งต้องการดูว่าถ้าหนึ่งไม่จุด แล้ว มันไม่มีมันไม่มีตัวเลขของหนึ่งที่ไปขึ้นในกระดานว่า เลขธูปปู่ อั้นอะไรอย่างเงี้ย คนจะออกมาพูดแบบไหน จะออกมาอัดคลิปแบบไหนจะออกมาทำแบบไหน ซึ่งงวดนี้หนึ่งอาจจะให้ไปตัวเดียวอันนี้ต้องบอกก่อนนะอาจจะให้ไปตัวเดียวหรืออาจจะหนึ่งจะปล่อยไปทีละตัวนะคะปล่อยไปทีละตัวแต่หนึ่งจะไม่ได้ปล่อยในวันที่สิบเอ็ดไอ้วันที่สิบหก หรือวันที่หนึ่งเพราะมันก็มีปัญหาของหลายๆด้าน ที่ที่มันจะเกิดขึ้น หลายๆคนก็บอกว่า ซื้อลอตเตอรี่ไม่ทันซื้ออะไรไม่ทัน ปล่อยเลยได้ไหมหนึ่งก็เลยจะปล่อยตัวเลขหนึ่งตัวก่อนคืนนี้ แต่เรื่องของการจุดธูปหนึ่งจะหยุดจุดหนึ่งงวด แล้วหนึ่งก็จะรอดูว่าเลขที่บ้านเลขที่รถ เลขโลงศพเลขคนตายเลขฝัน เลขสารพัด ทั้งประเทศหรือเกือบทั้งประเทศ มันจะถูกไหมมันจะได้เลขเดียวกันไหม แต่ถ้าจะให้หนึ่งเนี่ย ไม่บอกเลย มันเป็นไปไม่ได้เพราะหนึ่งเนี่ย ทำแบบเนี้ยมานานแล้ว ใครๆก็จุดเยอะแยะมันเยอะมากค่ะแล้วเลขอั้นไม่ได้มีแค่หนึ่งคนเดียว มันไม่ได้เอาเลขที่หนึ่งคนเดียวไปอั้นของคนอื่นมันก็เอาไปอั้น แต่ทุกคนโฟกัสที่หนึ่งหนึ่งก็แก้ปัญหาให้แต่หนึ่งทำได้ดีที่สุดเท่านี้ ดีที่สุดเท่านี้ของหนึ่งก็คือ หนึ่งยังจะต้องให้แนวทาง ของหนึ่งก็คือจะให้หางเดียวในกลุ่ม แต่ธูป หนึ่งขออนุญาตพูด ว่างวดนี้ไม่ได้จุดค่ะ ขอหยุดหนึ่งงวดขอโทษลูกค้าในกลุ่มขอโทษสมาชิกด้วย ที่ไม่ได้จุด หนึ่งขอหนึ่งงวดขอดูว่า ไม่จุดแล้ว คนที่นั่งด่า มันจะถูกไหม ขอดู นะคะ แต่ถ้าจะบอกว่าเลิกให้ไปเลย ไม่เลิกค่ะ หนูเนี่ย สามารถที่จะ เลิกให้เลิกขายของเลิกทำงานเลิกทำอะไรก็ได้ แต่หนึ่งคำนึงถึงคนที่เขารอ คนที่เขารอคนที่เขาได้มันก็มี คำนึงถึงลูกน้อง คำนึงถึง พนักงาน หนึ่งจะเอา หนึ่งเข้าใจว่าสิ่งที่หนึ่งทำเนี่ย มันเกิดปัญหา แต่ ทำไมถึงไม่โทษที่ต้นตอทำไมต้องเป็นหนึ่ง ใครให้อะไร ก็อั้น หนึ่งยังไม่ได้จุดธูปเลยก็ไปบอกว่าหนึ่งจุดแล้ว ยังไม่ได้ให้เลยก็ไปบอกว่าให้แล้วเลขออกมาปลอมหมดเลยสามเจ็ดเก้าสี่แปดศูนย์ของปลอมทั้งนั้น ของปลอมทั้งนั้น ยังไม่ได้ให้เลย ยัง